ไหนวะแวบแวบใครแวบแวบทางนี้ว่าแม่นี่แม่อยู่นี่ อันนี้นี่แม่โยนให้นี่ไม่กล้าเข้ามาทางนี้ อันนี้เอาลูกอ่ะ นี่ อยู่กับใคร ไม่ไม่ลอดรั้วมาเลยเข้ามีคนอยู่นี่ อืม ไม่กล้ารอดมา แม่อยู่นี่กลัวอะไร มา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  มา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 แกะก่อนแกะก่อน แกะก่อน อ้าวแกะไม่ได้อีก มัดไงวะแม่เนี่ย ฮะ แม่มัดไงวะ แกะไม่ออกเลย มาทางบ้านนู่นนี่มาทางบ้านนู่นนี่อ่ะ อึ๊บ เออกินห่างๆเข้าไม่ต้องเข้าป่าไม่ต้องเข้าป่าอ่ะ มุดเข้าไปอีก แต่มันจะเข้าไปทำไมนะ หืม จะเข้าป่าไปทำไม นุดนุด แม่มามากินล่มๆนี่มันจะเข้าป่าไปทำไมเนี่ย มา เขาไม่ตีหรอกแม่อยู่นี่เขาจะตีทำไม ไม่ดื้อเขาจะตีทำไม มามากินในร่มนี่มากินอะไรนั่น นั่นงูมันเลื้อยมารัดมับไปเลยนั่น วางในดงในป่า รถเยอะแยะเลยนู่นนอนหลับป่ะ นู่นนอนหลับป่ะแม่เรียกตั้งนาน มากินโล่งๆนี่มาแม่หยิบให้ด้วยโล่งๆนี่ มา ไปกินอะไรตรงนั้นล่ะโอ้โหแป๊บเดียวหมดเลย นี่จัดมาแม่วางนี่ วางทางนี้ เอาวางทาง เออกินโล่งๆนี่สิไปเข้าไปกินอะไรในป่านะ ตัวอะไรมันอยู่ตรงนั้นก็งับเอานะ อือหือตักมาให้เยอะกับเพื่อนเลยนะเนี่ยเราอ่ะมากินไวจังหิ้วเลย เลยหิ้วข้าว ตัวนี้ให้เมือกเลยเนี่ยไปกองขยะในตัวสกปรกจังเลย อาบน้ำในบ่อปะ ไปโดนอาบน้ำในบ่อตุ้มเลย ไปไหมแม่พาไปไปไหม โดดตุ้มลงบ่อเลย กินข้าวไอ้ดำไปไหนล่ะ ดำมันชอบกัดไล่ไปแล้วเลย ไล่ดำไปแล้ว ชอบแย่งข้าวไอ้ดำ กินให้หมดโอ้โห ตาแช่อีกแล้ว ตาแช่อีกแล้ว กินให้หมดเลยอ่ะ ข้ากระเย็กกระเย็กอีกแล้ว มานี่ดิมาแม่ห้าแม่ดิมา มาห้าแม่ดิ เร็วเร็ว อ่า มาห้าแม่ดิ มาจะกินไหมไก่อ่ะมาห้าแม่ดิ กินไก่ป่ะ หืม กินให้หมดจ้ะ กินข้าวให้หมดจ้ะ ไปไหน ไปไหนรถเห็นไหมเห็นรถไหม เห็นรถไหม อ้าวรถมาอ้าว แน่ แน่พูดไม่รู้เรื่องนะ เดินดิ่งดิ่งนะ มาแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วมาเอาใกล้แล้วมาเอาใกล้แล้ว มาเอาใกล้เร็วเร็ว มาเอาใกล้เร็วเร็วมา ไปไม่ได้ รถผักกำลังวิ่งเลยนั่นนะเห็นไหม มา มาคอยอยู่นี่เดี๋ยวแม่ซื้อไก่มาให้ มาคอยอยู่ร่มนี่ มาคอยกินข้าวให้หมดก่อน